สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะไผ่ก็จะมาขอเล่า เกี่ยวกับการที่เอาพระพิฆเนศนะคะ หรือว่าพระพิฆเนศวรเนี่ยนะคะ ไปทำพิธีที่วัด วิษณุ ซึ่งเมื่อหลายปีก่อนไผ่ก็เคยเอาพระพิฆเนศเนี่ยไปทำพิธีเบิกเนตรที่นั่นมาแล้วนะคะพูดแบบคนไทยคือเบิกเนตรแต่ว่านี้ ถ้าจะพูดแบบอินเดียไผ่ก็ไม่รู้ว่าต้องหมายความว่าอะไรแต่อาจจะทำพิธีให้รู้สึกว่าอัญเชิญองค์เทพมาอยู่กับท่านนะคะทำพิธีให้แบบมีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งไผ่เนี่ยได้ไปอินเดียมาเมื่อเดือนที่แล้วก็คือเดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วเราก็ไปเลลาดักนะคะ ระหว่างทางก็เจอชอบก็จะซื้อมานะคะ ใช้คำว่าซื้อเพราะว่า ไม่ได้มีการทำพิธีไม่ได้เช่าในวัดอะไรใด ๆ เลยค่ะ ไม่ได้มีเยอะมากมายเหมือนชัยปุระด้วยนะคะ ก็ เลือกไปเลือกมาก็ได้มาทั้งหมดนะคะ13 องค์นะคะ เมื่อประมาณ3ปีที่แล้วเนี่ยเอาของชัยปูไปทำแล้วก็พอไปทำพิธีเสร็จก็แบ่งจำหน่ายให้คนอื่นไปในราคาที่ถูกมาก300 บาท จนคนก็แบบ ด่าว่าเอ้ยทำไมให้เช่าถูกแต่จริงๆก็คือเช่ามาเพราะว่าน่ารักพี่สาวเช่ามาให้นะคะแล้วก็เยอะเกินไปก็เลยต้องแบ่งออกไปบ้างนี่ก็13 องค์ อันนี้ก็ไม่ได้คิดว่าจะแบ่งไปไหน อาจจะมีที่เพื่อนอยากได้องค์หนึ่งเดี๋ยวก็จะให้ไปนะคะอ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ นานมาแล้วค่ะ ตอนนั้นไผ่ก็เหมือนเดินดุ่มๆไปที่วัดนะคะ ขึ้นไปก็ให้พราหมณ์ทำพิธีย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะ แต่ว่าวันนี้แตกต่างออกไปค่ะ วันนี้ตั้งใจไปก็คือ 12 สิงหาคมวันแม่ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นวันหยุด แต่ไผ่ได้ดูแล้วว่าวันนี้มันเหมือนเป็นวันสำคัญทางศาสนาฮินดูด้วย ก็คือเหมือนเป็นวันไหว้พระแม่ลักษมีนะคะ เขาบอกว่าเป็นวันวราลักษมีวรันตัมวันบูชาพระลักษมีเทวีนะคะ ซึ่งไผ่จะบอกว่าครั้งก่อนนะคะที่ไผ่เอาเทพไปทำพิธีเนี่ยก็ตรงกับวันปีใหม่ของฮินดูนะคะ ที่เขาเรียกว่าวันเดวาอะไรสักอย่าง ซึ่งไผ่ไม่ทราบเลย แต่อันนี้พอไผ่ทราบนะคะ ดูเวลากำหนดวันเวลาแล้วว่า ว่างวันนี้ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆหยุดแล้วก็เลยชวนกันไปทำอันนี้ก็ต้องแนะนำก่อนนะคะว่าวัดวิษณุที่ยานนาวานะคะ เป็นเทวสถานแห่งเดียวที่มีเทพ ครบทุกองค์นะคะ วัดวิษณุเนี่ยเขาจะเปิด 6 โมงถึงเที่ยง 6 โมงเช้าถึงเที่ยง 1 รอบนะคะ แล้วก็จะปิด แล้วก็จะเปิดบ่าย 3 ถึง 2 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ เช็คเวลากันดีๆนะคะ ก็คือง่ายๆเลยนะคะ หลังจากเที่ยงถึงบ่าย 3 โมงเนี่ย ก็คือวัดก็จะเขาไม่ปิดหรอกค่ะ แต่ว่าเขาจะปิดโบสถ์นะคะ ไปก็อาจจะไม่ได้เจอกับอะไรเลยนะคะ ก็ไปตามเวลานี้ดีกว่า วันนี้ไปก็คือ 5 โมงเย็นนะคะ 17 นาฬิกานะคะ ไปถึงไปก็เจอร้านข้างล่างนะคะ คนขายเนี่ยเขาจะเป็นอินเดีย พูดไทยได้น้อยมาก น้อยน้อยถึงขั้นน้อยมาก เช่น ใช่ ซื้อขาย อันนี้ได้ไหว้ เขาก็เหมือนจะให้ของให้มานะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง
นี่เราก็มาซื้อของที่นี่ได้นะคะ ที่ร้านอินเดียตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็น มีธูป แล้วก็มีชุด ดอกไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ มีลูกเกด มีน้ำส้ม มีนม แล้วก็ มี น้ำเปล่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้พราหมณ์ทำพิธีกันนะคะ
ขึ้นไปแล้วค่ะ ทีนี้เพชรก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่ว่าเพชรจะเอาพระพิฆเนศมาเบิกเนตรได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ ก็เจอคนที่พูดไทยได้คล่องเลยนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะ คือว่าจะต้องไปหาเจ้าหน้าที่วัดก่อน เพราะว่าจะมีการแบบว่าเหมือนต้องมีค่าใช้จ่ายในการเบิกเนตรอะค่ะ ตามองค์พระพิฆเนศเลยนะคะ ซึ่งไผ่ไม่ได้ถามว่าองค์เท่าไหร่ แต่ว่าไผ่มีทั้งหมด 13 องค์ องค์เล็กองค์ใหญ่อะไรเงี้ยนะคะ ไผ่ก็เลยไปให้เขานับทั้งหมด 13 องค์ ก็คิดมา 1,500 บาทค่ะ เชื่อว่าที่เขาคิดเงินเนื่องจากว่า อันนี้ก็ต้องเข้าใจเขานะคะ หลายคนเอาเทพมาทำพิธี วันนี้ก็มีคนเอาเทพมาทำพิธีนะคะ แล้วก็ เอาไปให้เช่าบูชาแบบเป็นเชิงพาณิชย์นะคะ ซึ่งทางวัดเขาก็คงแบบเห็นมาบ่อย ต้องให้เขาอะนะคะ 1,500 บาทนะคะ ก็จะเขียนชื่อตรงนี้นะคะ เขาเขียนทำบุญเบิกเนตรนะคะ พอเราได้ใบเสร็จนี้แล้วนะคะ เราก็เดินกลับขึ้นไปอีกครั้งนึงค่ะ แล้วก็ไปให้ พราหมณ์นะคะ ดูเขาก็จะทำพิธีง่ายๆเลยค่ะ เอาพระ พิฆเนศนะคะ ตั้งแล้วก็หันหน้าไปทาง พระแม่ลักษมีนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่บูชาพระแม่ลักษมีใช่ไหมคะ คนก็เลยเอาดอกบัวมาบูชาเยอะมาก ซึ่งไผ่ไม่มีค่ะ ไม่ได้เอาไปนะคะ ก็จะให้เห็นว่า มีพระแม่ลักษมีนะคะ กับพระวิษณุนะคะ เขาก็จะให้พระพิฆเนศหันหน้าไปทางนั้นเหมือนเป็นองค์ประธานอยู่ตรงกลางนะคะ
न सा न विराडजायत विराजो अधिपुरुषः स जातो अतिरिचतपशाद् भूमिमतो पुरः तस्मादन्नसर्वभूतः शंभुतं प्रकदाज्यं मा पशुस्तां।
चक्रे वायव्यानारणीयग्राम्यस्य तस्माद् सर्वौतरिजः शामानि जज्ञिरे छन्दागुंसि जज्ञिरे तस्माद्भज तस्माद्धजायत तस्मात् सुता अजायन्त ये केचो भयादतः गोपोऽग्नयस्मात् तस्माज्जाता अजावयः। तन्यं परः प्रोक्षन् पुरुषं जातमग्रतः तेन देवा अयजन्त विकस्य पुरुषं व्यदधुः गतिदार्यकल्पयं नामुखं किमस्यासीत् किं बाहु किमुरुपाद उच्येते। ब्राह्मणोऽस्य मुखमासीत् बाहुराजन्यः कृतः। अञ्जोऽस्मान्दूर्पतितन्दूर्पयं पयन्दूर्पा महादेवा नाम शिवनितमुखं सततमं देवहूतमं महावनस्पतिर्षुद्भूतो गण्डाढ्यो गण्डुत्तमाग्रेया सर्वदेवानां धूपोऽयं प्रतिक्रियतां। नमस्कारान् समर्पयामि। गङ्गणपतये नमो नमः। महालक्ष्मी नमो नमः। नमस्कारान्।
พิธีก็ประมาณนี้นะคะ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมีการเจิมมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะให้ พระพิฆเนศเรากลับนะคะ ส่วนของที่ไผ่เอาไปซื้อไปจากข้างล่างค่ะ ไม่ได้ใช้ <laughs> เขาไม่ยอมแกะออกมาไผ่ก็เลยไปถวายพระแม่ลักษมีนะคะ แล้วก็ให้เอากลับมากินได้ เนี่ยค่ะ พวงมาลัยพวกนี้นะคะ ที่เขาเอามาคล้องเนี่ยที่เห็นในคลิปไปอะค่ะ คือของคนอื่นทางนั้นเลยนะคะ ที่ไปไหว้เทพแล้วก็วางไว้ ถ้ามีสินน้ำใจก็ให้เงินกับคนที่ทำพิธีก็ได้นะคะ ให้ไป2คนนะคะ ก็ไม่ได้ให้เยอะมากนะคะ แล้วก็ให้เขาเจิมให้นิดนึงนี่ไม่มีอะไรที่แบบซับซ้อนนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือเงินนะคะ แล้วก็ไผ่เองเคยไปในวันธรรมดานะคะ วันธรรมดาคือวันที่ทุกคนทำงานไปเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีคนมาไหว้นะคะ ก็คือก็จะไม่ได้มีพวงมาลัยดอกไม้อะไรอย่างนี้นะคะ แบบเยอะแยะไม่มีของ ก็เตรียมไปเองก็ดีค่ะ หรือว่าจะซื้อร้านข้างล่างอาจจะถวายได้แค่นม แล้วก็มีดอกไม้แบบดาวเรืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปได้นะคะ แล้วก็เผื่อว่าใครที่สนใจจะไปทำพิธีเบิกเนตรนะคะ ก็จะได้มีแนวทางกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ว่าใครเคยไปเบิกเนตรที่อื่น หรือว่ายังไงก็มาเล่าให้ใครฟังบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ
ॐ मनुष्ये विभूषितकरान्नवनीरदावा पीताम्बरादरुणबिम्बफलादरुष्टां पूर्णेन्दुसुन्दरमुखादरविन्दनेत्रं कृष्णात् परं किमपि तत्तवहं न जाने, कृष्णात् परं किमपि तत्तवहं न जाने। ध्येयं सदा परिभवग्निमभिष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चिनुतां त्वरेण्यं प्रत्याद्यहं प्रणतपालभवाब्धिदोषं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दं। विष्णवे नमो नमः। महालक्ष्मी नमो नमः। महालक्ष्मी नमो नमः। पुष्पाणि नमस्कारान् समर्पयामि। नमस्कारः नमस्कारः। या या या।